นี้
ครับ
เราไปดูกันก่อนไหมคะว่าปีนี้นะคะมีผู้ใจบุญจากร้านไหนบ้างวันนี้มาเพียบเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครนำอาหารมาเลี้ยงเด็กๆบ้าง
ใช่ครับวันนี้นะครับศิลปินนักร้องนะครับนอกจากจะมาช่วยดูแลน้องๆแล้วนะครับก็ยังมาทำอย่างนู้นอย่างนี้ให้เต็มไปหมดเลยนะฮะรวมถึงเป็นพิธีกรให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
ในการแนะนำซุ้มอาหารของเรา
แต่ตะกี้นี่คนที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ครับ
ที่เราแหวกออกมานะยืนอยู่ข้างหลัง
เมื่อกี้นี้นะฮะเจอสองคนนี้เลยดีกว่าครับว่าวันนี้มีอาหารอะไรมาเสิร์ฟให้น้องๆบ้างนะครับ
ค่ะ
คุณฝนธนสุนทรและคุณตุ้ย Kiatkamol ล่าทาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณด้านบนเวทีด้วยที่ส่งมาให้นะฮะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราต้องออกตัวไว้ก่อนว่าเราไม่เคยเป็นพิธีกร
ใช่
นะฮะเราอาจจะมีตะขุกตะขัดอะไรต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะฝนนะคะก็เป็นนักร้องลูกทุ่งตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้มายืนกับดาราตัวใหญ่ๆ ก็รู้สึกว่าโอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหมือนกัน อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยวันนี้มีคนใจบุญเอาอาหารเอาอะไรมาเลี้ยงน้องๆเต็มไปหมดเลยครับ
น่ารักมากแล้วก็ไปแอบชิมแล้วอร่อยมากด้วย
อร่อยจริงๆเอาบูธแรกก่อนเลยดีกว่าข้างหลังนี่เลยครับยูฮอลลีวูดแน่นะฮะ
อะไร โรงภาพยนตร์
นี่เรามีดารานักแสดงอยู่นี่ด้วยไอ้หน้าคุ้นๆเนี่ยละครกำลังดังเลยนะเนี่ยแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะ
พี่ตุ้ยสวัสดีนะคะ มิ้นเองค่ะ มิ้นทิตาพัฒนากุลค่ะ
ครับอีกคนนะครับ
สวัสดีค่ะโบโชติมาค่ะ
ขายของหน่อยดีกว่าไหมครับพี่ฝน
น้องโบใช่ค่ะวันนี้มีอะไรบ้างคะมีป๊อปคอร์นรสอะไรบ้าง
ป๊อปคอร์นเหรอคะมีทั้งรถยนต์รถเก๋งรถ
ตลกแล้วครับผมนะฮะนะผมขอรถตะเก๋งนะฮะอันนี้มีรสอะไรบ้างรสอะไรบ้าง
มีรสเค็มค่ะมีรสชีสแล้วมีรสพิซซ่าด้วย
มีรสพิซซ่าด้วยเมื่อกี้อยากจะบอกว่าแอบชิมไปแล้ว
อร่อยไหม
รสพิซซ่า
อร่อยจริงนะ
มาก
นอกจากมีป๊อปคอร์นแล้วเนี่ยยังมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็นักเก็ตด้วย
ครับผม
กินฟรีใช่ไหมคะเดี๋ยวมานะ
อมนะแก้มป่องเลยนะฮะไปพูดต่อไปเลยดีกว่าครับ
ต่อไปนะคะ
อันนี้ภูมิใจนำเสนอมากครับบ้าไปแล้วไอติมผัดยังไง
ไอติมผัดใส่น้ำมันหรือเปล่า
ใส่น้ำมันมาฮะ
ไม่ใช่ค่ะผัดบนกระทะเย็นติดลบ30 องศา
อ๋อ
ครับผม
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเราจะคุยเจ้าของร้านเรามีนักแสดงอยู่ในนี้ด้วย
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
นิดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
บอยโชคชัยครับ
เอ้ย
กล้วยค่ะ
ครับมีอีกไหมฮะ
ผมออสเดอะซิงเกอร์ครับ
อ๋อ
ไอพงครับ
ค่ะส้มอุศนีค่ะ
นะ
เป๊ก
รู้สึกว่ามาหลายคนนะคะ
คู่นี้เยอะ
มากันหลายคนแล้วก็ตอนนี้แย่งกันทำมือพันกันหมดแล้ว
ถูกต้องครับนะฮะ
แล้วรู้สึกว่าไอติมเนี่ยสายหน้าได้ด้วยนะคุณตุ้ย
มันมีหลายหน้าพี่มีหน้าร้อนหน้าหนาวหน้า
ไม่ใช่
นั่นโอ้ยมีรับตลกด้วยเฮ้ยโอ้ยชอบตรงนี้แหละ
อันนี้กำลังทำหน้าอะไรอยู่คะ
อันนี้หน้าอะไรนี่หน้าอะไร
โอริโอครับสตรอเบอรี่ครับ
อ๋อ
สตรอเบอรี่ขอถ้วยหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ให้สองถ้วยเลยครับ
ไอบอยเจ้าชู้ละอย่าทำอย่างนี้อ่ะอันนี้บูธไอติมผัด
อันนี้บูธไอติมผัด
นะครับผมคนไทยใจดีนะฮะฝากทานกันด้วยนะฮะ
ค่ะ
บูธที่3ครับพี่ฝน
บูธที่3อันนี้ทานประจำเลย
โอ้นี่อยู่กับหนุ่มๆซีดครับผม นี่อันนี้ไม่ได้ซีดด้วยชื่ออะไรครับ
ไม่ได้ซีด
Auntie แอนนะคะ Auntie แอนหรือว่าป้าแอนของเรานั่นเอง อร่อยมากอร่อยจริงๆชิมหน่อยได้ไหมอะตัวเองเฮ้ย
ไปให้เด็กๆก่อน
อ๋อโอเค
นะฮะ
มีใครบ้าง
จะแนะนำตัวรวมนะครับ
คนนี้น้องใหม่ไม่รู้จัก ไม่รู้จักคนนี้น้องใหม่
งงมากเลยมา สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีแค่นี้เหรอ
เอาดีใจครับได้มาบำเพ็ญประโยชน์มาร่วมงานแล้วก็เหมือนเป็นการทำบุญก่อนที่จะเข้าสู่ปีใหม่ด้วย
นะคะป้าแอนรู้สึกว่าทำสายไหมด้วยเหรอคะเนี่ย
ทรงผมเขา
อ๋อเห็นฟูฟูเราก็นึกว่า
ไม่ใช่ครับพี่ฝนเป็นคนไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะฮะ
เราก็นึกว่าทำสายไหม
วันนี้นะครับพวกเราดีเจซีดนะครับก็เอาตุ๊กตาครับเป็นตุ๊กตาซีดนะฮะซึ่งหายากมากวันนี้เอามามอบให้กับน้องๆทุกๆคนที่นี่เลยยังไงเดี๋ยวพวกเราแจกให้แน่นอนครับ
เอ๊ะดีใจจังเลย
พี่ฝนก็จะเอาด้วยใช่ไหมฮะพี่ฝนก็เอาตัวหนึ่งฮะ
เอาตัวหนึ่ง อายุเขายังได้อยู่นะ
นอกจากมาช่วยกันเสิร์ฟอาหารแล้วยังเอาตุ๊กตามาช่วยด้วยนะฮะอันนี้3ร้านนี่เป็น3ร้านแบบ sample เองนะฮะ
sample เพราะยังมีอีกเยอะ
เยอะแยะมากมายถ้าไงเดี๋ยวเราส่งต่อขึ้นบนเวทีเลยแล้วกัน
ใช่ค่ะส่งต่อบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห
สีสัน
มุกกระจาย
กับคุณฝนที่บอกนี่เนี่ยคือวันหนึ่งพวกนี้เขาจะมาทำหน้าที่แทนพิธีกรสบายมาก
นั่นน่ะสิคะร้องเพลงก็ได้ใส่มุกก็เก่ง
ใช่แต่พิธีกรนี่ร้องเพลงไม่ค่อยได้พูดได้อย่างเดียว
แต่หนูร้องได้ค่ะ
เขาก็ได้นะ
ได้เหมือนกันแต่ว่าบูธอาหารที่แนะนำไปยังไม่หมดนะคะวันนี้มาเยอะจริงๆ
มีหลายบูธเลย
เดี๋ยวเราทยอย
รางวัลแรกกันก่อนดีกว่า
จะอดใจรอเรามาจับอะไรก่อนดีคะคุณอา
เรียงลำดับอักษรกันเริ่มที่ฝุ่นแก้ว
ของคุณแก้วครับ ฮีโร่ของเราฮีโร่เหรียญเงินของเราปีที่ผ่านมาครับเอ้าขอเชิญคุณตุ้ย Kiatkamol
สวัสดีค่ะคุณตุ้ย
สวัสดีครับ
Kiatkamol ล่าทา
แต่เกียรติโอ้มุกเยอะเนี่ย มุกเยอะเนี่ย
คิดจะเป็นพิธีกรบ้างหรือเปล่าครับตุ้ย
หิวมาก
อะไรนะ
มีแนวโน้มจะมาเป็นพิธีกรไหม
อย่าดีกว่าครับผมโห นะฮะเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ
ครับถ้าคิดก็อยากให้เปลี่ยนเหมือนกันละเป็นความคิด
รางวัลแรกนะครับ สำหรับปีใหม่ในวันนี้จากรายการตีสิบที่แต่ไม่ใช่ของเรานะฮะคุณแก้วเป็นผู้มอบให้ ให้กับผู้โชคดีจากโรงเรียนและสถานศึกษาทั้ง7แห่งนี้จะได้แก่ใครครับและผู้โชคดีคุณตุ้ยจะมอบให้คนแรกได้แก่หมายเลข
มือตกเชีย
11ครับ
หมายเลข11 เลขสวยมาก
11นะ 11นี่เอง
จากไหนเอ่ยจาก
อยู่ไหนครับ
โอ้ เลขวันเกิดเขาด้วยอ่ะ
โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดจังหวัดร้อยเอ็ดครับเป็นผู้ได้รับไป
ครับ
ใครครับใครครับ
ตัวเล็ก
คุณบอย AF ค่ะ
คุณโบ AF ครับเป็นผู้พามา
ไปฟังดูว่าคุณแก้วอวยพรมาอย่างไรบ้างไปฟังก่อนครับ
สวัสดีครับผมแก้วพงษ์ประยูนนะครับแล้วก็สวัสดีน้องๆในหอทุกคนและผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับปีใหม่นี้ขอให้น้องๆทุกคนและผู้ชมทางบ้านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆสำหรับน้องที่ได้ขวัญจากพี่ไปนะครับก็ขอให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับสู้ๆครับทุกคนครับ
และนั่นก็คือคุณแก้วอวยพรเราน้องขอบคุณมาก
เรา
เด็กชายชินวัฒน์ดอกบัวนะลูก
นะฮะชื่อเล่นชื่ออะไรครับลูกครับเบิร์ดชื่อเบิร์ดเหรอครับเบิร์ดนะฮะ
เบิร์ดอยากได้อะไรปีใหม่นี้ครับ
อยากได้ของครับ
อยากได้ของของอะไรครับ
ของเล่นครับ
ของเล่น
อยากได้ของเล่นอ๋อ
ของกินไม่ได้หรอก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
นะฮะ
จะเอาของเล่นอย่างเดียวอยากได้ของเล่นอะไร
รถครับ
รถ
อยากได้รถ
โตโยต้านี่ละมั้ง
เดี๋ยวเราเปิดนะ
เปิดเลยอ่ะ
ได้จากพี่แก้วนะ
ใหญ่มาก
พี่แก้วพรหมประยูนนะครับข้างในเป็นซองนะครับหนึ่งซองตรงนี้ครับ
ในนี้มีเงินแน่
คิดว่ามีเท่าไหร่นะ200ครับสองเท่าไหร่นะ
200ครับ
200โอ้มักน้อยจังเลยลูก
ไม่รู้ถึงเปล่าตุ้ยว่าถึงไม่แน่นะ
ก็ถ้าเกิด200เอาพี่แก้วเขาให้ผ้ามาด้วย
ผ้าเป็นของในกล่อง
ไม่ใช่นะ
กรอบฉากเฉยๆ
ไม่แน่
เอาลองนับกันดูดีกว่า
จะถึงอาจจะไม่ถึงนะแต่ถ้าไม่ถึงเป็นไรไหม
อ้าวน้องพยายาม
มองไม่ค่อยเห็น
เห็นนิดนึงใช่ไหมเห็นลางๆนะฮะ
มองเห็นไหมลูกมองเห็นไหมครับ
จับดูนี่ถึง200ไหมเนี่ย น่าจะถึงไหมลูก
เดี๋ยวลองเปิดดูเลยดีกว่าเนาะลูก
น่าจะถึงนะโอเคโอเคเอาละครับ
ลูกเปิดดู
ถึง200ไหมลูก
ถึง200ไหม
ถึงไหม
100ครับ
500
500
500เอานับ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 
ก่อนใช่เหรอลูก
เอานับนับเอาพี่หยิบออกมาแล้วนะนี่นี่ครับนับเลยนะครับ
นับก่อน
นับครับ
นับเลขได้ใช่ไหมลูกนี่แต่พี่หยิบทีละใบนะนับ1
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เท่าไหร่เท่าไหร่
10ครับ
10อะไร
รู้ไหมว่าเป็นแบงค์อะไรเนี่ย
กี่บาทเนี่ยกี่บาท
แบงค์พัน10 ใบเป็นเท่าไหร่ลูก
เป็น300ครับ
คือก็ยังไงก็จะเอา300ฮะ
เอางี้ถ้าหนูคิดว่าเป็น300เดี๋ยวพี่หา300มาให้
น้องเขา
น้อง
โอ้เป็น10,000 บาทนะลูก10,000 บาทเยอะมาก
10,000เลยฮะ
10,000เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะลูกนะ
ถ้าได้10,000เดียวกับได้300นี่จะเอาอย่างไหนลูก
อยากได้10,000ครับ
อยากได้
มาถูกทางนะลูก
เก่งมาก
ได้รับไปแล้ว พี่แก้วพงประยูนก็ให้ลูกนะ
ขอบคุณพี่แก้วหน่อยลูก
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยระวังจิ้ม น่ารักมาก เป็นเด็กที่โชคดีในวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณตุ้ยด้วยนะคะ ที่มาจับรางวัล
ให้คุณตุ้ยพาน้องลงแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณครับ
คุณตุ้ยครับขอบคุณตุ้ยครับ
คุณโบ AF